สนับสนุนรายการโดย บางจาก พัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
งานอาเซียน Sustainable Energy Week สองพันยี่สิบสี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนธ์ทิพย์ค่ะ นี่ค่ะวันนี้พามาดูสาหร่ายรักโลกดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ สาหร่ายแต่ละชิ้นนี่นะคะ ไฟฟ้าที่ใช้ในการผลิตเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากพลังงานสะอาดค่ะ ก็คือเจ้าระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคานั่นเองค่ะ ดิฉันอยู่ที่บริษัท Nature Best Food ผู้นำเข้าและผลิตสาหร่ายรายแรกสำหรับโรงงานอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาส่งออกไป ยี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกเลยค่ะ มาคุยกับคุณธนกรนะคะ กรรมการผู้จัดการของที่นี่ คุณธนกรคะทำไม Nature Best Food ตัดสินใจใช้ solar rooftop ผลิตสินค้าคะ
ด้วยทุกวันนี้ครับโลกเราร้อนขึ้นทุกวันทุกวันครับเราก็เลยอยากมีส่วนร่วมในการร่วมรักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับเราก็เลยใช้ solar rooftop ในการสร้างพลังงานในการผลิตสาหร่ายกูลิโกะเพื่อให้เป็นสาหร่ายรักโลกครับ
ที่นี่แต่ละอาคารเนี่ยติดตั้งรวมกันทั้งหมดนี่กี่กิโลวัตต์คะ
สองร้อย กิโลวัตต์ครับ
สองร้อย กิโลวัตต์
ครับ
ใช้ไฟฟ้าได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ของกระบวนการผลิตที่นี่
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกระบวนการผลิตที่เราใช้ ในการผลิตภายในโรงงานครับ
โอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด
ถูกต้องครับ
ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการผลิตนั่นเอง
คาร์บอนไดออกไซด์ ถูกต้องครับ
รูปแบบการลงทุนเป็นยังไงคะ
รูปแบบการลงทุนที่นี่เราไม่ต้องควักเงินของเราเองเลยครับมีทางบริษัทแห่งหนึ่งเข้ามาทำการติดตั้งให้กับเราแล้วเราก็มีการซื้อไฟฟ้าจากเขาครับ
กระแสไฟฟ้าที่ผลิตได้ตรงนี้นี่คือใช้ตรงในโรงงานเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้พลังงานสะอาดนี่คืออะไรบ้าง
ทำให้เราลดค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าที่ใช้ภายในโรงงานครับเราได้รับการส่งเสริมจากทาง บี โอ ไอ ทำให้เราสามารถลดหย่อนภาษีได้ครับ และที่สำคัญที่สุดครับกระแสไฟฟ้าที่เราผลิตจากโซล่าไม่ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
นี่คือสิ่งดีๆที่ได้จากการใช้พลังงานสะอาดเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวขอไปชมโรงงานหน่อยสิคะว่ากว่าที่จะมาเป็นสาหร่ายที่เราได้รับประทานแล้วส่งออกไปทั่วโลกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง นี่คือจุดแรกที่สาหร่ายมาถึงเลย
ถูกต้องครับ
สาหร่ายนี่คือเรานำเข้าจากไหนคะ
สาหร่ายหลักๆเรานำเข้าเพื่อทำ snack จากเกาหลีครับจะมีการอบแห้งมาหนึ่งรอบครับเราจะทำการอบสุกก่อนที่เราจะไปโรยซอสทำเป็นขนมจะต้องผ่านกระบวนการในการอบสุกอีกรอบหนึ่ง
ที่บอกว่าสาหร่ายไม่ทอดก็คือกระบวนการอบตรงนี้เอง
ถูกต้องครับในกระบวนการตู้นี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณห้านาทีกว่าที่ออกปลายทางซึ่งมีทั้งหมดสี่เลนอุณหภูมิโดยรวมประมาณสามร้อยองศา
อบแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรพาไปดูกันค่ะ
เชิญเลยครับ
โอ้ ในส่วนนี้คือ
อันนี้เป็นขั้นตอนของสาหร่ายที่หลังจากเข้าอุโมงค์ในการอบแห้งแล้ว
อ๋อ นี่คือสาหร่ายที่อบกรอบแล้ว
ถูกต้องครับ
พออบเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
เข้าสู่กระบวนการแพ็คเพื่อไปทำต่อสาหร่ายที่เป็น snack
นี่อันนี้คือขั้นตอนอะไรคะ
เราเข้าสู่กระบวนการปรุงรสครับ เมื่อทำการปรุงรสแล้วที่ขั้นตอนนี้เราจะทำการโรยข้าวพองเข้าไปตรงกลาง จากนั้นเราจะทำการประกบแผ่นสาหร่ายอีกแผ่นหนึ่งเพื่อให้กลายเป็นแซนด์วิชครับ แล้วก็ผ่านกระบวนการอบเข้าไปในอุโมงค์ที่อุณหภูมิร้อนประมาณ สามร้อย องศา เพื่อประกบให้มันเป็นแผ่น แล้วจะได้แผ่นสาหร่ายที่มีความกรอบ
ใช้อุณหภูมิประมาณ สามร้อยกว่าองศา
ถูกต้องครับ
กระแสไฟฟ้าที่ใช้ก็คือมาจากพลังงานสะอาดบนโซลาร์รูฟท็อปนั่นเอง
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมคะเจอแล้วค่ะสาหร่ายที่กินมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะนี่โหคลาสสิกมากเลยอ่ะมาเจอที่โรงงานแห่งนี้นะคะไอ้ตัวนี้คือผ่านการอบมาแล้วปรุงรสมาแล้วใช่ไหมคะมาที่ห้องนี้
ใช่ครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่สาหร่ายผ่านการอบแล้วมีการปรุงรสเรียบร้อย เราก็จะสู่ขั้นตอนกระบวนการเข้ารูปเพื่อให้เป็นแพ็กเกจแพคเกจจิ้งแล้วก็บรรจุภัณฑ์จะออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ
อันนี้กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะ
อันนี้เราทำมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วครับเราคือเจ้าแรกๆในตลาดที่เราเป็นผู้ผลิตสินค้าสาหร่ายคลาสสิกชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็เป็นสินค้าชุดหนึ่งที่เราทำ โอ อี เอ็ม ให้กับลูกค้ารายใหญ่ครับ
ดิฉันยืนอยู่ท่ามกลางสาหร่ายทั้งนั้นเลยนะคะไม่รู้จะเลือกกินอะไรก่อนดีเลยนะคะมาคุยกับคุณธนกรกันต่อค่ะสาหร่ายเนี่ยทำไมมันกรอบได้ขนาดนี้คะ
เพราะเราผ่านกระบวนการอบด้วยอุณหภูมิที่สูงครับ ขณะเดียวกันเรามีข้าวพองที่อยู่ตรงกลาง
มันกรอบเพราะผ่านการอบ
ถูกต้องครับ ผ่านการอบ และด้วยส่วนประกอบของสาหร่าย แล้วเรามีข้าวพองที่อยู่ตรงกลางด้วย แต่ก็ยังคงด้วยความอร่อย
สาหร่ายอุตสาหกรรมมันเป็นยังไงคะ
กลุ่มอุตสาหกรรมจะเป็นกลุ่มที่เป็นการปรุงรสครับ แล้วก็นำไปใช้เป็นส่วนประกอบหนึ่งสำหรับการผสมอาหาร ซึ่งขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า เช่นลูกค้าต้องการที่เป็นลักษณะที่เป็นผงละเอียด หรือเป็นเฟล็กที่มีความหนาขึ้นมา หรือแม้แต่จะเป็นสาหร่ายที่เป็นการตัดเส้นขึ้นมา เพื่อใช้ในการโรยกับอาหาร
ปกติแล้วเนี่ย Nature Best Food เนี่ยทำตลาดในต่างประเทศส่งออก
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มาจากการส่งออก
ตลาดหลักของเราเป็นตลาดส่งออกครับ เราทำกับอุตสาหกรรมซึ่งส่วนใหญ่แล้วตลาดส่งออกจะประกอบด้วยอุตสาหกรรมหลักๆ แล้วก็มีส่วนของ snack ที่เป็นขนมขบเคี้ยว วันวันนี้ครับเราเริ่มมาทำเป็นสินค้าขายในประเทศ เพื่อให้คนได้มีความรู้จักกับเราในนามของโกลิโกะมากขึ้น นี่เป็นสาหร่ายที่เรามาทานเรารู้จักกับมิโซะซุปครับ นี่คือวากาเมะที่เราไว้ต้มน้ำแล้วก็ทำเป็นน้ำซุปที่เราไว้ทานกัน ที่เราเรียกว่ามิโซะซุปครับ อีกส่วนหนึ่งที่เรานิยมกันก็คือสาหร่ายคอมบุที่เอาไว้ต้มน้ำซุป
คุณธนกรคะหัวใจสำคัญของความอร่อยของสาหร่ายเนี่ยมันคืออะไร
คือการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีครับ และการปรุงรสที่ทำให้เกิดรสชาติที่ดี
ตัววัตถุดิบเนี่ยเอามาจากไหน
วัตถุดิบเรามาจากสามแหล่งใหญ่ๆครับ มีทั้งจากญี่ปุ่นจากจีนและเกาหลีครับ ซึ่งสาหร่ายแต่ละประเทศจะถูกนำมาใช้ประโยชน์จะแตกต่างกัน
อย่างถ้าเป็นขนมขบเคี้ยวแบบนี้ที่เรากำลังเจาะตลาดในประเทศเนี่ยใช้สาหร่ายจากประเทศไหนคะ
จะเป็นเกาหลีซึ่งเหมาะกับการทำขนมขบเคี้ยวครับ
ตอนนี้อะไรขายดีสุดคะ
นอกจาก original แล้วก็จะเป็นวาซาบิแล้วก็ไข่เค็ม รวมทั้งมาม่าเกาหลี
โกริโกะนี่คือทำตลาดในต่างประเทศอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สาหร่ายรสทุเรียน
ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าคนจีนครับ สาหร่ายม้วนเป็นรูปแพนด้าซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นจีนเลย
สาหร่ายเนี่ยเรานำเข้าวัตถุดิบมาจากเกาหลี
ถูกครับ
แล้วเราส่งออกสินค้าของเราเนี่ยกลับไปที่เกาหลีด้วย
มีครับ บางส่วนเรามีทำสาหร่ายที่ส่งไปที่เกาหลี หรือจะเป็นสาหร่ายแซนด์วิชเอง
ภูมิใจนะเรานำเข้าวัตถุดิบมาจากเขา แล้วเราสามารถที่จะนำมาปรุงแต่งแล้วก็ส่งออกไปให้เขาได้รับประทานกันด้วย
ครับ ขณะเดียวกันครับ นอกจากสาหร่ายแล้วกูลิโกะเรามีสินค้าที่เป็นปลาด้วย คนเกาหลีเนี่ยมีความชอบความเผ็ดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เราจึงทำที่เป็นรสสมัครเล่นความเผ็ด และรสมืออาชีพสำหรับความเผ็ด
มืออาชีพความเผ็ดนี่คือคงแบบเผ็ดมากๆเลยใช่ไหมในรอบๆบ้านเราล่ะคะอย่างพวก ซี แอล เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง
เราส่งไปในประเทศกัมพูชา ถึงไปพันขายที่ในพนมเปญเอง หรือว่าสีหนุวิลหรือไปเสียมเรียบครับฮานอยครับ ขายที่โฮจิมินห์ ตัวนี้เป็นตัวสินค้าที่ขายดี ต้องบอกว่าเราขึ้นในห้างเซเว่นอีเลฟเว่นมานานแล้วในพนมเปญ ซึ่งวันนี้ครับเรากำลังจะมาทำตลาดในประเทศด้วยนะ หรือแม้กระทั่งสินค้าตัวนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะมีโอกาสได้ได้ได้เห็นกัน
อันนี้กินตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ใช่ครับ ตัวนี้เราจะหาได้ในตามห้างแมคโครครับ ห้างโลตัสครับ สาหร่ายแซนด์วิชที่เป็นรสมาม่าเกาหลี มีในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับ
แต่ท่านผู้ชมคะนี่เป็นตัวอย่างดีๆของสินค้าที่ Made in Thailand ใช้พลังงานสะอาดในการผลิตสินค้านะคะลดการปล่อยคาร์บอนนะคะไปบุกตลาดในต่างประเทศและวันนี้กลับมารุกตลาดในประเทศนะคะด้วยแบรนด์โกริโกะนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยที่พาเรามาเยี่ยมโรงงานแห่งนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับด้วยความยินดีครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้าไปดูการสร้างสวนให้คนเมืองค่ะ
สนับสนุนรายการโดย สี่สิบห้า ปี ปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต หกสิบสาม ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค Digital Grid and Green Energy บริษัท ยู เอ ซี Global จำกัดมหาชน ก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน
ท่านผู้ชมคะเมื่อคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดอุทัยธานีมืดสนิทไฟดับทั้งจังหวัดเลยค่ะนานเกือบสองชั่วโมงเหตุเกิดจากการเผาค่ะเผาแล้วไฟลามทุ่งลามไปไหม้เสาไฟฟ้าแรงสูง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีคุณธีรพัฒน์ลงพื้นที่สั่งงานทุกภาคส่วนเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้นะคะระดมรถดับเพลิงเจ้าหน้าที่กว่า สามร้อย นายดับไฟได้จากนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอุทัยธานีนะคะก็เร่งซ่อมแซมระบบไฟฟ้าแรงสูงค่ะประชาชนร้านอาหารโรงพยาบาลโรงแรมรีสอร์ทเดือดร้อนกันอย่างหนักทีเดียวค่ะคุยกับผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุทัยธานีคุณสมเชิงค่ะ
มันก็ลามไปที่สายส่งไฟฟ้าระบบ
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ
โอ้โห
ทำให้ระบบมันเนี่ยป้องกันตรงเองนะครับมันตัดวงจรอัตโนมัติครับเพื่อป้องกันกระแสไฟฟ้าจะเป็นอันตรายต่อประชาชนแล้วก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจึงเป็นเหตุให้กระแสไฟฟ้านะครับดับทั้งจังหวัดอุทัยธานีเพลิงสงบนะครับทางการไฟฟ้าก็เลยได้เข้าดำเนินการตรวจสอบระบบจำหน่ายแล้วก็อุปกรณ์ที่ชำรุดนะครับระหว่างที่ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงทำงานเนี่ยเราก็สำรวจอุปกรณ์ไปนะครับว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับเราก็ระดมอุปกรณ์ที่จะใช้งานรถกระเช้ามันเตรียมรอครับ
อืม ค่ะ หลังจากที่เพลิงสงบแล้วเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการอย่างไรต่อคะ
พอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยออกมานะครับ ทางการไฟฟ้าก็เข้าดำเนินการซ่อมแซมได้ทันทีทันใดเลยนะครับก็ใช้เวลาซ่อมแซมไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษครับ
ค่ะ
ทางการไฟฟ้าอุทัยก็จ่ายไฟจ่ายได้
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.ครับผม
มีการระดมความช่วยเหลืออย่างไรบ้างคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านธีรพัฒน์คัชมาศท่านก็ได้มาบัญชาการเองเลยนะครับรวมทั้งทั้งรองผู้ว่านะครับท่านวิทูลนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจนะครับทุกภาคส่วนนะครับได้ระดมเจ้าหน้าที่มาที่เราแก้ไขได้ไวในครั้งนี้นะครับด้วยตามนโยบายของท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับนายสุประชัยเอกกุลนะครับท่านได้ให้มีการซ้อมกรณีเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆนะครับเช่นอุทกภัย
อืม ค่ะ
วาตภัยเพลิงไหม้และก็กรณีรถยนต์ชนเสาไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ท่านให้มีการซ้อมแผนแล้วก็ให้มีอุปกรณ์สำรองเพียงพอใช้งานนะครับในการเกิดเหตุครบทุกการไฟฟ้าครับ
ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะบอกประชาชนที่ชอบเผาอย่างไรบ้างคะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ขอเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ อย่าจุดเผาวัสดุเหลือใช้หรือวัชพืชนะครับ บริเวณแนวสายไฟฟ้านะครับ เพื่อไม่ให้กระแสไฟฟ้าขัดข้องนะครับ
ก็ต้องขอร้องกันเลยนะคะว่าไม่เผาใต้แนวสายไฟฟ้าแรงสูงค่ะ เพราะว่าความเดือดร้อนเป็นวงกว้างนะคะ ดูกรณีของจังหวัดอุทัยธานีเป็นตัวอย่างนะคะ ความเดือดร้อนนี้ลุกลามไปทั้งจังหวัดทีเดียวค่ะ มาดูเรื่องพลังงานสะอาดกันบ้างค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมพาทุกภาคส่วนและประเทศไทยไปสู่การแปลงความท้าทายให้เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่าค่ะ มุ่งเน้นและสนับสนุนการให้บริการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมงาน Go Green สองพันยี่สิบสี่ The Ambition of Thailand ผ่าความท้าทายสู่ Net Zero โดยมีคุณเสริมชัยจารุวัฒนดิรก รองผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายเศรษฐกิจพลังงาน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมบรรยายพิเศษในหัวข้อ พี อี เอ Centric Management of อาร์ อี ซี and Carbon Form พี อี เอ ศูนย์รวมแห่งการจัดการพลังงานทดแทนและคาร์บอน ไม่ว่าจะเป็น Utility Green Tariff Solar Rooftop และ Renewable Energy Certificate หรือ อาร์ อี ซี ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มุ่งเน้นและสนับสนุนให้บริการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
การจัดหาใบรับรองพลังงานหมุนเวียน แล้วก็สามารถชดเชยการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก กลุ่มความต้องการคนที่จะเข้าไปสู่โปรแกรมที่เป็น อาร์ อี ร้อย แล้วก็จัดหาใบรับรองพลังงานหมุนเวียนให้กับผู้ที่สนใจนะครับ เราก็มีการให้บริการในเรื่องของการขึ้นทะเบียนโรงไฟฟ้าของผู้ที่ต้องการจะผลิตพลังงานหมุนเวียนและต้องการใบรับรองพลังงานหมุนเวียนเพื่อที่จะส่งต่อให้กับผู้ที่ต้องการนำไปใช้เนี่ยแล้วก็รับขึ้นทะเบียนโรงไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ อยากจะบอกกับทุกท่านครับว่า พลังงานไฟฟ้าที่ทาง พี เอ เนี่ยให้บริการกับทุกท่านเนี่ยณปัจจุบันก็อาจจะเป็นพลังงานที่อาจจะยังไม่ได้สะอาดมากนะแต่ว่าเราพยายามจะผลักดันให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าถึงพลังงานสะอาดพลังงานหมุนเวียนที่มีความเป็นกรีนเนี่ยได้มากขึ้น เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอุตสาหกรรมไฟฟ้า การให้บริการเป็น Green Service Ecosystem เนี่ยเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าท่านใดมีความสนใจในส่วนของการจัดหาพลังงานหมุนเวียนใบรับรองพลังงานหมุนเวียนก็ดี หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานตัวแพลตฟอร์มเพื่อที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ carbon footprint เนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นะครับ เพื่อที่จะให้ประเทศเราเนี่ยก้าวไปสู่ของการเป็น carbon neutral หรือเรื่องของการเป็น net zero เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนทั้งในภาคนโยบายแล้วก็ผู้ประกอบการทุกท่าน
นอกจากนี้ยังมี Carbon Form ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการบริหารจัดการและประเมินก๊าซเรือนกระจกขององค์กร สามารถคำนวณจัดเก็บและประเมินผลการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างง่ายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ดูภาพรวมได้แบบเรียลไทม์ทั้งองค์กรเพื่อก้าวไปสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ carbon neutrality ในปี สองพันห้าสิบ และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero ภายในปี สองพันหกสิบห้า ค่ะ
มาดูการสร้างพื้นที่สีเขียวในเมืองกันค่ะ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเขา kick off โครงการปรับภูมิทัศน์ at คลองเปรมประชากร เพื่อร่วมกันสร้างพื้นที่สีเขียว ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาค่ะ
คุณฉัตรชัยพรหมเลิศประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชน คุณณัฐพลฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานปตท.กว่า สามร้อย คนร่วมปลูกต้นไม้ณถนนกำแพงเพชร หก แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร คุณฉัตรชัยบอกว่าปตท.ได้จัดสรรพื้นที่ติดคลองเปรมประชากร สิบ ไร่ในโครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ถนนกำแพงเพชร หก ซึ่งพื้นที่นี้มีจุดเด่นในการเข้าถึงได้ สาม เส้นทาง คือทางล้อจากถนนวิภาวดีรังสิต ทางรางจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงทุ่งสองห้อง และทางเรือถึงคลองเปรมประชากร โดยพื้นที่สีเขียวแห่งนี้ออกแบบให้เป็นสวนเฉลิมพระเกียรติที่บอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงต่อประชาชน และเพื่อสืบสานประวัติศาสตร์พื้นที่ภูมิทัศน์วัฒนธรรม ซี อี โอ ปตท.คุณอรรถพลบอกว่า ปตท.ตั้งใจให้พื้นที่แห่งนี้สร้างความสงบร่มเย็นให้ประชาชนในพื้นที่ รวมถึงสร้างการเติบโตให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนเมือง โดยคำนึงถึงระบบนิเวศที่ยั่งยืน พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยได้จัดเตรียมต้นไม้ใหญ่และกล้าไม้ ไม่ว่าจะเป็นต้นพยูง ต้นอโศก ต้นปีบ ต้นประดู่ป่า ต้นรวงผึ้ง ต้นโพ เป็นต้น รวมกว่า สามร้อย ต้น สลับกับไม้พุ่มขนาดกลาง รวมพันไม้กว่า ห้าสิบสี่ ชนิด มาปลูกเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยจะอนุรักษ์ต้นไม้เดิมในพื้นที่ และปลูกเพิ่มเติม ตามแนวคิดของการใช้ต้นไม้ในโครงการคือ ต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ต้นไม้พื้นถิ่นลุ่มแม่น้ำภาคกลาง ต้นไม้สำหรับพื้นที่แก้มลิงชีวภาพ และต้นไม้เพื่อสิ่งแวดล้อม คือไม้กรองฝุ่นและพืชกรองน้ำ คุณอรรถพลบอกว่าตลอด สี่สิบห้า ปี ปตท.ให้ความสำคัญกับการดูแลสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ผ่านการดำเนินงานในทุกมิติ ควบคู่กับการดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างสมดุล โดยมุ่งพัฒนาธุรกิจสู่สังคมคาร์บอนต่ำ และเป็นองค์กรที่ดีของสังคม พร้อมจุดพลังและยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย ให้เติบโตเคียงข้างกันไป อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าไปดูการยกระดับโรงไฟฟ้าอย่างยั่งยืนค่ะ สนับสนุนรายการโดย เอโกกรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
ที่ อี วี Station Plus เรา plus ความสุขเพื่อคุณสะดวก ชาร์จง่าย พร้อมชาร์จทั่วไทย มั่นใจชาร์จ อี วี Station Plus
โยคะนมัสเต สอนโยคะตามตำราโยคะดั้งเดิม มาดูโครงการพัฒนาเกณฑ์ดัชนีชี้วัดความยั่งยืนของโรงไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย สำนักงานกกพนะคะ เขามอบโล่ประกาศเกียรติคุณ แก่โรงไฟฟ้าที่เข้าร่วมโครงการนำร่องในครั้งนี้ค่ะ คุณคมกฤษตันตรวานิชเลขาธิการ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือสำนักงานกกพ เป็นประธานในพิธี มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้กับโรงไฟฟ้าของภาครัฐและเอกชน รวม สามสิบสี่ แห่ง ที่เข้าร่วมกิจกรรมในโครงการนำร่อง เพื่อพัฒนาเกณฑ์ดัชนีชี้วัดความยั่งยืนของโรงไฟฟ้าสำหรับประเทศไทย สำนักงานกกพ.ได้ทำโครงการนี้โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมให้การพัฒนาโรงไฟฟ้าและกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้ามีความยั่งยืน โดยพัฒนาและจัดทำดัชนีชี้วัดด้านความยั่งยืน Sustainability Index ครอบคลุมเกณฑ์ที่สำคัญในด้านผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทรัพยากร ชุมชน ยังรวมไปถึงผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมไปถึงการพิจารณาในมิติข้อกฎหมาย กฎระเบียบ หรือข้อกำหนด หรือแนวปฏิบัติเพิ่มเติม เพื่อให้สะท้อนถึงการพัฒนาโรงไฟฟ้า และกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวค่ะ
เราต้องการยกระดับโรงไฟฟ้าให้มันมีความยั่งยืนมากขึ้น โดยการยกระดับเนี่ยเราก็ทำตัวชี้วัดนะแล้วก็เอาตัวโรงไฟฟ้าอาสาสมัครมา สามสิบสี่ โครงการนะแล้วก็มาผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัดนะฮะเพราะว่าเราต้องการดูว่าถ้าเราทำเกณฑ์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโรงไฟฟ้าเนี่ยจะมีแนวมีข้อมูลอะไรต่างๆปฏิบัติได้ยังไงเนี่ยพอเราก็ได้เกณฑ์มาตรฐานปุ๊บเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็อาจจะนำเกณฑ์พวกนี้ไปใช้กับโรงไฟฟ้าอื่นๆในอนาคตเพื่อที่เป็นการยกระดับโรงไฟฟ้าให้มันมีมาตรฐานเดียวกันให้มันยั่งยืนทางด้านตามมิติต่างๆที่เรากำหนดไว้เช่นทางด้านสิ่งแวดล้อมด้านเศรษฐศาสตร์ด้านสังคมชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยให้ครบแล้วก็ให้มีการวางแผนระยะยาวประกอบด้วยครับ
และทั้งหมดคือ Smart Energy นะคะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะ และฝากกดติดตาม TikTok สร้อยฟ้าพลังงานด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.